เอาละครับทุกคนวันนี้เข้าสู่หนียายไปดูหมอลำ ภาคที่หนึ่งไปเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ ก็ รอครับ แล้วก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปครับ ครับ คืนที่หนึ่ง เอ้ย ตื่นมาสักที ไหนดูสิ เอาห้องมาห้องก็สกปรกขนาดหมอนยังเป็นแหล่งดอนได้ไง มีทั้งมอสขึ้นอะไรขึ้น มั่วไปหมดเลย โอเคครับ นี่ไงคือประตูทางออกไม่ใช่นะเท่าที่รู้มา โอเคครับ คุณยายเฮ้ยคุยใจเย็นคุยกันดีๆก็ได้คุณยาย ไม่ได้ดูมาเลยเกิดมาครั้งแรกเนี่ย ไม่นะคุณยาย ขอร้องเถอะ อย่านะคุณยาย ปล่อยปล่อยฉันไปเถอะ ไม่คุณยายไม่ไม่ โอ้ยคุณยายดิโหดเกิน ไปสู้กับกัมพูชาเลยไปถ้าแบบเนี้ย โหดขนาดเนี้ยสู้กับกัมพูชาเลย มาคืนที่สอง มาถึง เนี่ยครับ ไปเช็คคุณภาพก่อนสิ เฮ้ย มันขามันเนี่ยมันทำไมมันเป็นแบบนี้เองอ่ะ โอเคครับต่อ ของแถมมันคงจะค้างนั่นแหละไม่ต้องไปสนใจมันทีนะครับ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดอีกแล้ว โอเคครับ ไปต่อครับคราวนี้คงไม่ได้ หวังว่าคนไม่มานะคุณยาย ยายปล่อยไปเถอะ ปล่อยฉันไป เอา ไม่คุณยายเพิ่งมานะ คุณยาย ใจเย็นเอ้า ยาย โหดเกินน่ะ วันนี้ไปช่วยกับกัมพูชาก็ดี คืนที่สามอ้าวภาพเป็นแบบนี้แหละทุกครั้งเลยเนี่ยเนี่ย นี่ไม่ได้ปรับแต่งนะ เป็นอย่างเนี้ย คุณยาย เนี่ย <coughs> คุณยายไม่คุยกันดีๆก็ได้ปล่อยไปเถอะ เนี่ย เอ๊ะไม่รู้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 เขาไม่รู้หรอกคุณยายนะ หลบขนาดเนี้ย คุณภาพไม่ค่อยดีเลย โอเคกลับมาเป็นปกติแล้ว โอเคไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย เยอะรอบคุณยายก่อน นี่ห้องน้ำคุณยายโคตรสกปรก โอเคครับทุกคน คุณยายไม่ไม่ไม่ อย่าเราไปทางไหนดีเนี่ย โอเคเรา อ่ะทางตันแล้วเราเอาทางตันแล้ว โอ้มีทางนี้อีกผมว่าคุณยายจะไม่เข้ามา ขอขอให้คุณยายเข้ามาที่นี่ไม่ได้เถอะ เออ ไหนไปเลยเออบ้านหนองหมอหมอลำหนองอิมุจิ โอ้ยอีกอีกสองวันจะฉายเสร็จไม่เราต้องรีบไปแล้วแหละ ไม่งั้นต้องรีบแล้วไม่ได้แล้ว <coughs> โอ้ย ขอให้ทางตรงนี้มีทางออกเถอะ เฮ้ยเอาประตูเปิดเอง เย่ ในสุดก็ออกได้แล้วแต่ปัญหาคือ ที่ปีนรั้วก็มีหนามด้วย สงสัยใจไม่คงไม่มามั้ง ขอให้ไม่มา ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดมาเดี๋ยวโบเลย เดี๋ยว อ้าว มือเผลอโดน ไม่ใช่เผลอโดนนะ ไม่ได้ตั้งใจ วันที่สี่ อีกหนึ่งวันก็จะเป็นวันที่ห้า ถ้าเกิดวันที่ห้าตายอีก ก็ต้อง คุณยายจะขังเราเปิดรับบทแสดงเสร็จไปพอดี เลือดเต็มหน้าเลยไม่ต้องมาสนใจหรอก เอาสนใจที่หมอลำนี่แหละ <coughs> โอเคครับ คุณยายไหม เร็ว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  ไม่เห็นยานะ ใช่เฮ้ย ฉลาดจริงๆเลย โคตรฉลาดน่ะ คืนที่ห้าคือสุดท้าย พี่เกีย สมชื่อฉลาดสมชื่อเลย เสียงอะไรอ่ะ <coughs> สงสัย อาจเป็นเอฟเฟกต์ของในเกมนี่แหละ เมื่อกี้ ที่แบบ มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ โอเคต่อครับ ต้องหาทางออกให้ได้เลย ผมว่าคนไม่มานะต้องดูก่อนไม่ได้มันไว้ใจไม่ได้ โอเคคุณยายไม่มา ไม่มาแน่นะ อีกแล้ว ทางไหนดีเนี่ย <coughs> ไปเร็วๆสิอย่าเพิ่ง มาซึ่งแทรก โอเค หลบตรงนี้ก่อน <coughs> ต้องรอให้คุณยายมาแล้วก็คุณยายจะไป คือมันมาทางไหนกลับทางเดิมเนี้ยยังพอมีข้อดี ถ้าใครใช้ช่องนี้ นี่นะคือห้องลับเพิ่งจะมาเห็นนะเนี่ย โอเคครับ พี่คุณยายไปเร็วๆสิ เร็วๆเดี๋ยวมันมันก็หมดหรอก คุณยายไปเร็วๆ นี่ก็ไม่อยากตัดต่อนะเดี๋ยวมันดูแบบ แบบสะดุดไง โอเคหวังว่าคุณยายไม่เห็นนะ ต้องคอยย่อง คุณยายหูดีมาก กล่องเมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยมาผ่านที่สอง ไม่ใช่นี่เดี๋ยวเราค่อยมาลอง โอเคครับ หวังว่าคุณยายคงไม่เห็นมั้ง อ้าว นั่น แต่แบบว่าคุณยายเขาไม่คงไม่ได้ยินเสียงแหละ ทางนี้ เฮ้ยว้าวรถ เยี่ยมเลยอาจจะสตาร์ทติดไหมเนี่ย ไม่ติดอีกมั้ง ไม่ติดอีก ฮะ
My God! Wow!
ยาย โอ้ หูดีจังเลย หูดีเกิน อดไปดูหมอลำเลย ยายจะทำอะไรเองอ่ะ ยายบอกว่ามานี่เลย ยายบอกว่ามานี่เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการ แอบหนีไปโดยไม่อนุญาต โอเค ยายไม่นะ ไม่ไม่ปล่อยไปเถอะ จะทำอะไรอ่ะ เอ้าไม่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 เหลือ game over จบ ภารกิจหมอลำไม่สำเร็จ ไปดูไม่สำเร็จสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพ่อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ